สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลดาศรีรสห้อง BMK 3/5 เลขที่ 8 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Chutikan Channu เลขที่ 9 ค่ะ
เอา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลิรัญญาคุณนาม เลขที่ 20 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหัวข้อเรื่องการรับประกันเงินคืน การส่งขายที่ผู้ประกอบการ ผู้ขายรับประกันคุณภาพสินค้า ถ้าผู้บริโภคใช้แล้วไม่ได้ผลตามโฆษณา ผู้ขายยินดีคืนเงินให้ตามกำหนดระยะเวลาที่ใช้ ทำให้ผู้บริโภคเกิดความมั่นใจในตัวสินค้า
เป้าหมายหลักของเราคือการสร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้า ดังนั้นทางของเราจึงมอบความเป็นไปได้ในการคืนสินค้าใด ๆ ก็ตามที่ชำรุดคืน ยังไม่ได้ใช้งานภายใน 7 วัน นับจากวันที่ท่านได้สินค้า คนึงสินค้าที่จะทำการขอคืน จะต้องอยู่ในสภาพเดิม ไม่ผ่านการใช้งานดังกล่าวไว้ในนี้ นโยบายการรับประกันคืนสินค้า หากสินค้าชำรุดหรือเสียหายจากสินค้าเอง ชำรุดจากการขนส่ง หรือสินค้าไม่ตรงกับรายการที่ลูกค้าสั่งซื้อ ทางเรามีความยินดีที่จะเปลี่ยนคืนสินค้าให้กับลูกค้าค่ะ
ข้อกำหนดสำหรับการคืนเงินเต็มจำนวน สินค้าจะต้องเปลี่ยนคืนภายใน 7 วัน นับตั้งแต่วันที่ลูกค้าได้รับสินค้า เว้นแต่จะระบุไว้เป็นอย่างอื่นตามรายละเอียดของสินค้าชนิด และสินค้าจะต้องอยู่ภายในสภาพใหม่ ส่งคืนพร้อมกับบรรจุภัณฑ์เดิมค่ะ ดิฉันขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ